สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ออกเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ อ่าธรรมดานะครับจะมา นำเสนอลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่ามีอะไรบ้างจดเอาทุกตัวนะ จดเอาทุกตัวนะครับอืม อืม เดี๋ยวเอาคนมองเห็นไหมบังไหม ที่เออเอาคนเล็กๆกันก่อนนะ อืม อืมตามนี้ สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮานอยปกติห้าหกเจ็ด เน้นที่ห้ากับหก เจ็ดคือตัวรอง ผู้เจาะก็มีห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้าครับ ส่วนหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกนะครับ ถ้าเจ็ดมาก็น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ มานี้นะอ่า ฮานอยปกติออกทุกวันทุกวันนะครับ ก็จดเอาไปเลยนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะวันนี้ได้เฮได้คิดกันนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงครับอ่าสวัสดีครับ